วันนี้สภาผู้แทนราษฎรจะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ที่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแล้วเสร็จได้ปรับลดงบประมาณของทุกกระทรวงและส่วนราชการลง 8,920 ล้านบาท ติดตามรายละเอียดจากรายงานพิเศษค่ะ
เป็นเวลาร่วม2เดือนที่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 ได้พิจารณางบประมาณแผ่นดินเสร็จสิ้นโดยยังคงตั้งวงเงินงบประมาณจำนวน 3,780,600 ล้านบาทซึ่งได้มีการปรับลดลงทั้งสิ้น 8,920 ล้านบาท โดยทุกกระทรวงและส่วนราชการถูกปรับลดงบประมาณ ทั้งนี้มีกระทรวงและส่วนราชการที่ปรับลดสูงสุด 5 อันดับได้แก่ กระทรวงมหาดไทย ปรับลด 2,148 ล้านบาท เพิ่มเติมให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รองลงมาคือหน่วยงานรัฐสภา 880 ล้านบาท กระทรวงคมนาคม 795 ล้านบาท กระทรวงสาธารณสุข 693 ล้านบาท และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 459 ล้านบาท โดยงบประมาณที่ปรับลดดังกล่าวได้นำไปจัดสรรให้ส่วนราชการตามที่คณะรัฐมนตรีเสนอตามความเหมาะสมและจำเป็น รวม 8,690 ล้านบาท และจัดสรรให้หน่วยงานของรัฐสภา ศาลองค์กรอิสระ และองค์กรอัยการ รวม 230 ล้านบาทสำหรับส่วนราชการที่ได้รับงบประมาณเพิ่มเติม เช่น รัฐวิสาหกิจ ตั้งเพิ่ม 4,914 ล้านบาท เพื่อใช้เป็นค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ ศูนย์วัฒนธรรม กระทรวงการคลังตั้งเพิ่ม 1,568 ล้านบาท เพื่อใช้ในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมประจำปีสภาผู้ว่าการธนาคารโลก และกองทุนการเงินระหว่างประเทศปี 2569งบกลางตั้งเพิ่ม 1,000 ล้านบาท เพื่อใช้เป็นเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น และกระทรวงแรงงานเพิ่ม 1,000 ล้านบาท เพื่อใช้เป็นเงินสมทบกองทุนประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 นอกจากนี้ยังได้ตั้งเพิ่มในส่วนของ2แผนงานได้แก่แผนงานบูรณาการตั้งเพิ่ม 20 ล้านบาท และแผนงานบุคลากรภาครัฐจำนวน 160 ล้านบาทขณะที่หลายฝ่ายต่างจับตามองการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณที่จะเข้าสู่การพิจารณาในวาระที่ 2 และ 3 ในช่วง 3 วันนี้จะผ่านความเห็นชอบหรือไม่ เพราะจากการที่รัฐบาลมีเสียงปริ่มน้ำโดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญยังคงเชื่อมั่นในเสียงข้างมากของรัฐบาลและคาดว่าการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2569 จะเสร็จทันตามกรอบเวลา
ไม่บ่อยนักที่จะลงมติถึงขั้นว่าจะไม่เห็นชอบเพิ่งจะมีมาช่วงหลังเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาถ้าเป็นรัฐบาลเป็นสภาชุดก่อนๆในส่วนมากเต็มที่ก็งดออกเสียงทางฝ่ายรัฐบาลก็ยังมีเสียงข้างมากอยู่ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ได้ห่วงอะไรก็เป็นไปตามขั้นตอนถ้ามีเสียงข้างมากมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเราก็มีความเชื่อมั่นอยู่แล้ว
สำหรับกรอบเวลาหรือไทม์ไลน์ตามขั้นตอนที่เหลือจากนี้ คือวันที่ 13-15 สิงหาคมนี้ สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาในวาระที่ 2 และ 3 ซึ่งเมื่อผ่านความเห็นชอบ จากนั้นจะเข้าสู่การพิจารณาของวุฒิสภา ในวันที่ 25-26 สิงหาคม และวันที่ 8 กันยายน สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะนำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เพื่อประกาศบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไป โดยมีกำหนดที่งบประมาณจะมีผลบังคับใช้ภายในวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ซึ่งเป็นวันเริ่มต้นปีงบประมาณใหม่ ชวิสา ประทุมมา รายงาน